Pride Month สำหรับพี่นะคะ ไม่ใช่แค่เดือนแห่งการเฉลิมฉลองของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เพียงเท่านั้น แต่มันคือช่วงเวลาที่เราทุกคนหยุดทบทวนว่าเราได้สร้างโลกใบนี้ พื้นที่ทำงานแห่งนี้ให้ปลอดภัยพอสำหรับทุกคนแล้วหรือยัง พี่ทำงานด้านทรัพยากรบุคคลมาเกือบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ได้เห็นพนักงานหลากหลายรุ่น หลากหลายตัวตน หลากหลายความฝัน และในทุกๆบทสนทนาเนี่ยพี่ค้นพบว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการเนี่ยไม่ต่างกันเลย เราทุกคนแค่อยากเป็นตัวของตัวเอง เราอยากได้รับความเคารพในแบบที่เราเป็น ในฐานะผู้นำองค์กรคนหนึ่ง พี่มองว่าการส่งเสริมความหลากหลายทางเพศนะคะ หรือ diversity เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิมนุษยชนนะ แต่มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ และท้ายที่สุดเป็นเรื่องของอนาคตแห่งการทำงานของพวกเรา สำหรับพี่นะคะ Beyond the Rainbows มันหมายถึงการก้าวข้ามภาพลักษณ์สู่การเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ เราอาจคุ้นชินกับกิจกรรมในเดือนมิถุนายน ในการเปลี่ยนโลโก้เป็นสีรุ้ง การจัดเสวนา การเปิดพื้นที่ให้คนเล่าเรื่อง แต่ Beyond the Rainbow ของ Bitkub คือการตั้งคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ เช่น เรามีนโยบายที่คุ้มครองพนักงาน แอล จี บี ที คิว พลัส จริงหรือไม่ เรากล้าพูดเรื่อง unconscious bias กันบ้างไหมในที่ประชุม เราให้โอกาสเขาเติบโตเหมือนคนอื่นๆแล้วหรือยัง และที่สำคัญนะคะ เราเคยฟังเขาจริงๆหรือเปล่า พี่เชื่อว่าความหลากหลายเป็นทรัพย์สินขององค์กร แต่พลังของความหลากหลายจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลย หากไม่มีความปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety Pride ไม่ใช่แค่สิทธิ์ในการมีตัวตนนะคะ แต่คือสิทธิ์ในการมีความฝัน และสังคมและบริษัทก็มีหน้าที่ในการไม่ปิดกั้นความฝันนั้นของใครเลย ในฐานะผู้นำขององค์กร เราสามารถช่วยกันสร้างโลกแบบนั้นได้ สร้างบริษัทแบบนั้นได้ หนึ่งการตัดสินใจ หนึ่งนโยบาย หนึ่งการรับฟัง มันสามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้จริงๆ และถ้าเรากล้าทำไปพร้อมๆกัน กล้าไปให้ไกลกว่าเฉดของสีรุ้ง เราจะไปกันได้ไกลมากกว่าเดิมค่ะ
ตูนไม่แน่ใจว่าคุณเต้เนี่ยรู้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนหรือเข้าใจความต้องการของตัวเองเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
อืม โอเคค่ะ เต้คิดว่าเต้เรียนรู้มาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเนาะว่าเราอยากทำอะไรแล้วเราก็จะชอบทำแบบนั้น ตอนเป็นเด็กก็ชอบไปทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมกับโรงเรียน ไปร้องเพลง ไปเป็นดรัมเมเยอร์ประกวดนั่นนี่โน่นอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็พอเราได้ลองอะไรบ่อยๆ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบ express ตัวเองแบบไหน ทีนี้โตมาเนี่ยก็จริงๆโตมาชีวิตก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะชีวิตการทำงานที่แรกที่โรงแรมเขาก็จะบอกให้เราแต่งหน้า เพราะว่าอยู่ front แต่งหน้าทุกวัน ทีนี้ตอนแรกไม่ชอบแต่งหน้า เรารู้สึกว่าแต่งหน้าเราเราแต่งไม่เก่ง ก็เรียนรู้ในการแต่งหน้าจากคลิป YouTube ดูไปดูมาเออเขาเก่งอ่ะคนที่เป็นยูทูบเบอร์เขาเก่งก็เลยชอบ แล้วก็อยากแต่งแต่งตามเขามาเรื่อยๆ ก็เลยเป็นคนแต่งหน้าจัด รู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเอง express ตัวเองแบบนี้แล้วสบายใจ
จริงๆ ก็ย้อนไปสักก็เกือบสิบปีได้นะครับ ตอนนั้นก็น่าจะเป็นช่วงประมาณปี สองพันเก้า นะครับเนาะก็ ด้วยความที่เรายังเป็นเด็กนะครับเนาะสมัยนั้นเราน่าจะดูทีวีซะส่วนใหญ่นะครับเนาะได้มีโอกาสดูอนิเมะถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของเคองนะครับเนาะเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับเอ่อ School Life นะครับเนาะวงดนตรีอะไรเงี้ยนะครับเนาะพอเราดูแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ย เราก็อยากลองทำสิ่งนี้ตามเหมือนกันนะครับเนาะจริงๆเป็นอนิเมะที่เปิดให้ผมรู้สึกอยากเล่นดนตรีเหมือนกันนะครับตอนนั้นแล้วก็เริ่มเล่นดนตรีมาเลยเหมือนกันนะครับตอนนั้น
เล่นอะไรคะ
อ๋อเป็นคีย์บอร์ดครับตอนนั้นเล่นเป็นคีย์บอร์ดอยู่ครับ
ปัจจุบันยังเล่น
เล่นได้ครับเล่นได้แค่ไม่ได้เล่นบ่อยเท่าเมื่อก่อนครับผม
จริงๆแล้วคือหมวยเป็นคนที่เอ่อเริ่มต้นจากการที่เป็นคนชอบทำกิจกรรมเออแล้วรู้สึกว่าการการทำกิจกรรมเนี่ยมันมันมันหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่กล้าแสดงออกอย่างเงี้ยค่ะหมวยก็เลยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยขี้ไม่ค่อยค่อยเคอะเขินไม่ค่อยขี้อายเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบ จะชอบเข้าหาคนเข้าไปทำความรู้จักกับคนอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะ make friend กับคนอื่น friendly <laughs> ใช่ค่ะ
ช่วงมต้นครับอ่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่นครับเราพยายามหาคำตอบ พยายามหาว่าเธอเราเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงทำไมเราถึงแตกต่าง บางครั้งก็พยายามเลียนแบบหรือทำตัวเองให้เหมือนกับคนอื่นเพื่อที่เราจะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยจริงๆเราไม่ค่อยชอบแต่งตัว
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเขาเราเราเคยนิยามตัวเองว่าเราไม่สวย
ใช่ เพราะว่า เพื่อนชอบล้อว่าขาใหญ่ตอนเป็นเด็ก ก็เลยรู้สึกว่าเว้ยเราจะไปใส่ขาสั้นน่ะ คนต้องว่าเราแน่ๆ
มันก็เป็นเหมือนเด็กล้อกันทั่วไปแหละครับแต่ด้วยความที่มันเป็น เหมือนมันก็เป็นปมของเราคือเราเหมือนถูกล้อมาแบบนี้อยู่แล้วครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นจุดอ่อนของเราเหมือนกัน
ถ้าตอนนั้นเลยเนี่ยความกล้าที่สุดแล้วก็กลัวที่สุดนะครับนะตอนนั้นทำก็คือการคอสเพลย์นะครับ ถึงจุดหนึ่งที่ดูอนิเมะเยอะแล้วเนี่ยเราเราเริ่มอยากที่จะไป attend นะครับเนาะพวกงานอ่า comic หรืองานคอสเพลย์นะครับไปพบปะผู้คนไปซื้อของนะครับเนาะแต่ว่าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยแค่แต่งคอสเพลย์นี่ผมก็พูดเลยว่าก็ก็หนักแล้วนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคอสเพลย์บางทีก็แต่งเป็นตัวละครหญิงด้วยนะครับเนาะจากที่โดยปกติโดนทางวาจาโดยปกติแล้วนะครับคอสเพลย์ข้ามอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คืออีกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับเนาะ
มันมีหลายส่วนหลายความรู้สึกมากๆครับตอนนั้นคือ เราก็พยายามที่จะเป็นตัวของเราเองนั่นแหละตอนนั้นสื่อออนไลน์มันแทบจะเข้าได้ไม่ถึงไม่ใช่ทุกคนที่จะมีอินเทอร์เน็ตใช้ครับตอนนั้นการเปิดตัวเองมันเลยเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็หลายคนจะไม่ได้เข้าใจฉะนั้นการที่เราจะออกมาเป็นตัวของตัวเองครับมันจะมี ข้อจำกัดบางอย่างมันจะมีเส้นบางๆที่เราจะทำให้ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่อะครับ
มันมีจุดที่น้องหมวยรู้สึกว่าการเป็นตัวของตัวเองแบบเนี้ยมันได้รับ negative
อืม
comment กลับมาบ้างไหม
อืมในเชิง negative ใช่ไหมคะต้องบอกว่าคือพอมีหลายๆคนเขาก็มีมุมมองที่หลากหลายแล้วก็มองเราเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่ามีไหมจริงๆมีอืมคือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยอะไรเงี้ยค่ะด้วย character ที่เราเป็นคนน่ารักสดใสหรือบางทีแบบหัวเราะเออกระเริกเกินไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เสียงดังจังคนนี้น่ารำคาญจังทำไมแบบทำไมหัวเราะแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ทำให้เราเห็นว่าเอ้ยความน่ารักสดใสของเราเนี่ยมันไม่ได้มีด้านเดียวเสมอไปคือเหรียญมันมีสองด้านและแน่นอนว่าคนที่มองเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าความน่ารักของเราเนี่ยเป็นเชิง positive หรือเป็นเชิงบวกอย่างเดียวค่ะ
เต้คิดว่าตอนเป็นเด็กเราอาจจะไม่ได้ภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งพอที่จะบอกว่าฉันจะสู้ฉันจะลุกขึ้นมาสู้แต่พอประมาณอายุประมาณยี่สิบ มีความรู้สึกว่าแล้วยังไง เขามีทัศนคติมีรูปแบบชุดความคิดของเขาความที่เขามองว่าสวยเป็นแบบของเขา Beauty in the eyes of beholder ดังนั้นคำว่า beauty standard มันไม่มี standard ตายตัว คนหนึ่งมองว่าไม่สวยคนหนึ่งมองว่าสวยแล้วเราจะยึดอะไรในเมื่อเรายึดอะไรไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำไม่ได้หรอ
น่ะชอบยกกรอบมากำหนดกันหลายๆอย่างมากเลย
ค่ะ
ข้อแรกเมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง beauty standard ข้อที่สองที่ตุนเห็นว่าคือมีแฟนต่างชาติอีกโดนสังคมกำหนดอีกว่าต้องได้แฟนเลี้ยงแน่นอน
<laughs> ใช่ค่ะก็ใช่มันเป็นเป็นคำที่ได้ยินบ่อยเพราะว่าในในภาพในอะไรของเขาอ่ะเขาอาจจะเห็นสิ่งนี้บ่อยเนาะเขาเลยรู้สึกว่าอ๋อมีแฟนต่างชาติใช่ไหมคำที่เขาบอกว่าสายฝอใช่ไหมโอ๊ยดีจังเลยน่าจะอยู่บ้านเฉยๆแฟนเลี้ยงแล้วเราก็ขำเพราะว่าเปล่าหนูมาทำงานทุกวันนะคะ <laughs> ก็ห้ามให้ใครพูดอะไรไม่ได้บอกอย่างนี้ดีกว่าทำได้แค่บอกตัวเองว่าไม่ได้แปลว่าเราต้องรู้สึกแย่หรือรู้สึกอะไรไปกับคำพูดคนอื่น
แล้ว ที่บ้านก็สนับสนุน ให้เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ก็ค่อนข้างคือ เหมือนว่าคุณพ่อแล้วกันเนาะตอนเป็นเด็กเนี่ยไม่ไม่ได้เด็กมากประมาณวัยรุ่นคุณพ่อบอกว่า ทำไมไม่ใส่ขาสั้นล่ะสาวๆเขาชอบใส่กันแบบเหมือนถามว่าอยากรู้ว่าทำไมเราแต่งตัวทอมบอยอะไรบ่อยๆเนาะเราก็เลยบอกพ่อว่าเออไม่เอาอ่ะเดี๋ยวคนมองเดี๋ยวคนว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะอันตอนเป็นเด็กทีนี้จำได้เลยว่าวันต่อมาพ่อไปหาซื้อกางเกงขายีนขาสั้นแล้วมันเป็นสั้นแบบสั้นจูที่ผู้หญิงใส่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่สั้นแบบผู้ชายใส่นะสั้นจูแล้วพ่อก็ใส่ <laughs> แล้วพ่อก็เดินนี่ไงพ่อใส่เป็นไม่เห็นเป็นไรเลย เราเลยรู้สึกว่าอ๋อตอนนั้นน่ะตลกดีแต่พอคิดย้อนไปอ่ะรู้สึกว่าพ่ออยากจะบอกเราว่า เป็นอะไรก็ได้นะไม่เห็นเป็นไรเลยจะแต่งตัวยังไงคนอะไรจะว่า Doesn't matter เธอก็คือลูกพ่ออยู่ดี
มันจะมี quote quote หนึ่งนะครับพอนึกจากคำถามแล้วแล้วก็นึก quote หนึ่งนี้ออกมาก็คือ when we see something being real it gives us courage นะครับผมเชื่อว่าความกล้าของผมมันมาจากครอบครัวครับ คือครอบครัวของเราไม่ได้พูดกันตรงไปตรงมาตลอดเวลาครับแต่เป็นการดูแลโดยการเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันทำให้ผมมีความเคารพในตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องทำในแบบที่ใครทำอะครับ รู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นแบบนี้มันดีอยู่แล้วครับ
แล้วถึงวันที่เราต้องแบบ กระโดดเข้ามาทำงานใน อีกที่หนึ่งอะที่ไม่รู้ว่าเขาจะ
อ่า
accept สิ่งนี้กับเราได้ไหมอะเรามีความกังวลอะไรกับตรงนี้บ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนเราอาจจะอยากแยก work life ใช่ไหมครับกับไม่รู้แหละ hobby life ออกไปนะครับเนาะถามว่ากังวลไหม ก็น่าจะต้องเป็นเรียกว่าเป็นธรรมดาของมนุษย์นะครับเนาะการที่เราจะเข้าไปสู่สภาพแวดล้อมใหม่นะครับเนาะเขาจะไอ้นี่กับเราไหมเขาจะโอเคไหมอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้ว ทุกวันนี้นะครับเนาะชื่อชื่อ ไอ จี ผมอะจริงๆก็คือชื่อเดียวกับ Slack ทำงานเลยนะครับเนาะก็ค่อนข้างที่จะ เปิดกว้างแบบเปิดเผยสุดๆนะครับเนาะก็จริงๆพี่ๆที่ Bitkub ทุกคนนะครับก็คือให้ความ support ที่ดีมากนะครับถึงมากสุดก็คือเปิดกว้างมากบางที มาเจอเพื่อนสายเดียวกันที่ที่ทำงานก็มีนะครับเนาะเราไม่ได้มีการ discrimination หรือการตีกรอบอะไรเลยนะครับ
ต้องบอกว่า Bitkub เป็นที่ทำงานที่แรกของหมวยเลยแล้วหมวยรู้สึกว่า สังคมที่ผลัดเปลี่ยนจากการเรียนมาสู่การทำงานเนี้ยค่ะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากเลยคือหมวยก็ยังเป็นตัวหมวยอยู่เหมือนเดิมหมวยก็ยังสามารถเป็นตัวของตัวเองได้คือรู้สึกว่าที่นี่ก็มีความหลากหลายแล้วก็ เปิดใจยอมรับคือต้องบอกว่าตอนแรกเรามีความกลัวมากๆเลยว่าเออเราโตขึ้นเราก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วเรามีกรอบเหมือนเหมือนมีอะไรมาครอบให้เรารู้สึกว่าฉันต้อง มีความสุขุมมีความเรียบร้อยมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอมาอยู่ที่ Bitkub อะ ความคิดเหล่านั้นนะมันไม่อยู่ในหัวเลยคือรู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวเองได้เลยฉันก็ยังเป็นเด็กเด็กที่ใช้คำว่าเด็กได้ไหมนะ <laughs> ฉันก็ยังเป็นเด็กที่สามารถหัวเราะเฮฮาสดใสเหมือนตอนที่อยู่ในคณะหรือตอนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยได้เลยคือรู้สึกว่าเออมันเป็น safe zone ของเราที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ express หรือแสดงความเป็นตัวเองออกมาได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกว่า Bitkub ไม่ใช่แค่ที่ทำงานครับ แต่เป็น safe space ครับ เราไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนครับ รู้สึกว่าเรา label free ที่นี่นะครับ แล้วก็เราทำงานในแบบของเรา แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับองค์กรอย่างสบายใจครับ
จริงๆประทับใจ Bitkub มากตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์ ตอนนั้นเนี่ย มีหูฟังอยู่อันเดียว คือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดไม่นาน แล้วเขาสัมภาษณ์แบบออนไลน์เนาะ ซึ่งปกติไม่ค่อยมี เราก็มาสัมภาษณ์มีหูฟังที่เล่นเกม เป็นหูฟังแบบหูมีหูแมวด้วยสีชมพู ก็ใช้อันนั้นแหละผมก็เลยใส่แล้วก็ก็สอน เพราะว่ามาสมัครเป็นเทรนเนอร์นะคะ ก็ทดลอง demo สอนไป ทีนี้ จบ demo อ่ะ พี่เขาก็คอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ แล้วก็แบบว่าเออบอกเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่มีพูดสักคำว่า หูฟังเธอมัน not appropriate ที่จะเป็นเทรนเนอร์นะ ไม่ไม่มีพูดสักคำจริงๆ มา Bitkub วันแรกก็แต่งแบบนี้แหละ ขนตายาวเฟื้อยเอ่อติดเล็บนั่นนี่โน่น ไม่มีใครคอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ appropriate อืมทุกคนแบบว่า อ่ะแต่งตราบใดที่เรามีศักยภาพอะเต้คิดว่าพี่ Bitkub เห็นในศักยภาพ ชื่นชมในศักยภาพ แล้วก็ยอมรับเราในสิ่งที่เราเป็น มากกว่าที่จะมาบอกว่า เธอต้องเป็นกรอบแบบนี้ ฉะนั้นเต้รู้สึกว่าที่นี่ให้ safe space กับเต้เหมือนที่วันนั้นพ่อให้ safe space กับเต้ให้เต้เป็นตัวของตัวเอง แล้วเต้ก็มีความสุขที่จะ express ตัวเองออกมาอย่างเต็มที่
ไม่มีอะไรจะทำให้เรามีความสุขได้กับการที่เราเป็นตัวของตัวเอง บางคนถามว่าถ้าเราไม่บอกใครว่าเราเป็นอะไร แปลว่าเรายังไม่เปิดตัวใช่ไหม ผมก็อาจจะบอกว่าอาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไป prove กับใครว่าเราเป็นใคร หรือทำให้ใครเห็นนะครับ การยอมรับในตัวเองนะครับ live our truth เราคิดว่าเราสบายใจครับ แล้วก็มันไม่กระทบกระทั่งใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ แค่นั้นคิดว่ามันเพียงพอแล้วครับ
ก็เหมือนพูดกับตัวเองในอดีตนะครับเนาะก็แบบว่าสุดท้ายแล้วนะครับเนาะเราเราล้วนมีสิ่งที่ชอบนะครับก็ถ้าเราชอบที่ทำในสิ่งไหนแล้วรู้สึกว่ามันใช่จริงๆเนี่ยแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับเราก็ลงมือทำนะครับเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเรามาฟังคำพูดคนอื่นเนาะเรายอมให้คำพูดคนอื่นเนี่ยมาตีกรอบเราแล้วเราต้องมาปรับตัวเองเพื่อให้คนอื่นเขารู้สึกโอเคเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นเราเองครับที่รู้สึกเสียดายเวลาตรงนั้นนะครับเนาะแล้วเวลาที่เสียไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถกลับมาได้นะครับเนาะฉะนั้นแล้วชีวิตเราหนึ่งครั้งนะครับเนาะก็ทำในสิ่งที่ชอบให้เต็มที่ดีกว่านะครับ
เต้ก็อยากจะบอกเหมือนที่เต้บอกตัวเองแล้วกันเนาะที่บอกว่าเออถ้าสิทธิ์ที่เราจะมีอ่ะไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ทำร้ายตัวเองด้วย express ออกไปค่ะ แสดงความที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองออกไป ถ้าสมมติว่ากังวลว่าใครจะพูดอะไรอืมอยากจะบอกว่าถ้าเขาจะพูดเขาก็พูด ดังนั้นมันไม่ได้สำคัญว่าใครจะพูดอะไรนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็พูดออกมาจากสิ่งที่เขาคิด แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ใครอยากให้เราเป็น เออที่มีพี่คนหนึ่งชอบบอกได้ว่าเอ่อ you're not everyone cup of tea ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นชาถ้วยโปรดของใคร แต่เป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ถ้าเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันจะมีความสุข ไม่ใช่เพราะว่าเป็นความสุขที่เดินตามกรอบของคนอื่น แต่เป็นความสุขที่เราซื่อสัตย์กับตัวเอง
ต้องบอกว่าคือด้วยความที่คนเรามันมีหลากหลายด้านหลากหลายมุม คือหลายๆคนเนาะอาจจะแบบ judge เราเพียงแค่สิ่งที่เราแสดงออกไปเท่านั้น จริงๆแล้วหมวยอยากให้ทุกคนมองว่าเอ้ยคนเราหนึ่งคนเนี่ยมันมีมุมอื่นที่ที่ดีแล้วก็อยากให้คนอื่นได้เห็นมากกว่านี้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะหมวยแล้วก็ Bitkubber นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Bitkub นะคะที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือเป็น safe zone ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแสดงออกความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ภายใต้การเคารพสิทธิซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะค่ะ
น่า <laughs>